ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยและก็ขอบคุณอย่างแรง สำหรับเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก ธันวาคม เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับแนวทางบน สองตัว สามเจ็ด สามเจ็ด อดีตที่แล้วก็แบ่งปันเก้าห้าพัน พันเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามเจ็ด ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยบน ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วนะ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ สรุปแล้วผ่านศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดผ่านศูนย์ ในท่านใหม่นี้ครับเราไปชม ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน หกแปดเก้าศูนย์สาม หกแปดเก้าศูนย์สาม ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน ห้าตัว หกแปดเก้าศูนย์สาม เป็นแนวทางหลักร้อย ต่อไป เจ้านี้ เต็มล่าง เต็มล่าง เจ้านี้ก็แบ่งปัน สองแถวโชนนะสองแถวโชน โชนเต็มศูนย์ เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มห้า โชนเต็มศูนย์ หนึ่งสองห้า ไปต่อกันใบนี้ครับ ปรีชาโจ ล่าง แบ่งปัน หนึ่ง ศูนย์หกแปดคู่ศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหกสองหกสี่หกห้า หกเจ็ดหกเก้า แปดสองแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้า ไปต่อการเจ้านี้คนปสี่แบ่งปันแนวทาง แปดห้าสาม ห้าสามเก้า แปดสามเก้า แปดเก้าห้า ห้าสี่สองสามเก้าแปดห้าแปดเก้าแปดสาม ห้าสามห้าเก้า ห้าห้าสี่ห้าสองสี่สอง เก้าแปดห้าสาม ต่อไปครับเจ้านี้ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอ แบ่งปันแนวทาง ศูนย์กับหนึ่งห้ากับหก ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าหกหก ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน เจ้าปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอ ต่อไปครับใบนี้ บ้านไผ่เมืองพล เจ้าบ้านไผ่เมืองพลก็แบ่งปัน คู่สี่สองสี่สามสี่หกสี่เจ็ด ห้าสองห้าสามห้าหกห้าเจ็ด รวมแปดชุด เป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากไปต่อเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางบุญตัวเดียว เจ้านี้ก็แบ่งปัน ศูนย์ แบ่งปันศูนย์ตัวเดียว ก็ อดีตที่แล้วก็แบ่งปันเก้านะ สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ร้อยหน่อย แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวครับท่านเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก อดีตที่แล้วก็ เก้านะผ่าน ไปต่อกันใบนี้ครับ เจ้านี้ Pupisitpu แนวทางสองตัวบน สองเถียวสิบหน่อยจับคู่ สรุปแล้วผ่านนะอดีตที่แล้วก็ผ่านคู่เก้าเจ็ดนะท่านเก้าเจ็ด เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับตัวใดเราไปชมกัน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ Pupisitpu จับคู่สองเที่ยว สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่ สองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าเจ็ดห้า สองหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหก สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสี่ตัว วิ่งบน เก้าหนึ่งห้าหก เก้าหนึ่งห้าหกอดีตที่แล้วสองสี่แปดเก้า แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันเก้าหนึ่งห้าหก ดึงหกดึงเก้านะดึงหกดึงเก้า ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอาทานสิบล่างสี่ตัว หกเจ็ดแปดสอง หกเจ็ดแปดสอง สี่ตัวเป็นแนวทางหกเจ็ดแปดสองอดีตที่แล้วหนึ่งสองสามเจ็ด ไปต่อกันใบนี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบบนคงที่ เจ้านี้ก็แบ่งปันศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะ หกตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านเก้า ไปต่อกันเจ้านี้สอนอล่างสิบหน่วยล่าง สี่ตัว เจ้านี้ก็แบ่งปันแปดศูนย์หนึ่งสี่ แปดศูนย์หนึ่งสี่ อดีตที่แล้วเจ็ดเก้าศูนย์สาม ต่อไปครับใบนี้ ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง พรายแก้วสิบหน่วย เจ้าพรายแก้วก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วย บน สี่หนึ่งสามห้าเก้า สี่หนึ่งสามห้าเก้า ห้าตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันใบนี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบล่าง สามตัว หกศูนย์สอง หกศูนย์สอง อดีตที่แล้วห้าเก้าหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันหกศูนย์สอง สามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามเอ็กมินมาประจานเป็นกำลังใจกำลังเจอด้วยขอบคุณ